สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้พาพี่น้องเข้ามาไร่มันเหมือนเดิมครับ แต่หัวข้อที่จะพูดวันนี้ครับไม่ใช่วิธีการ เพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังครับ แต่เป็นวิธีการ ที่จะช่วยป้องกันมันสำปะหลังเราไม่ให้ผลผลิตลดลงครับ เนื่องจาก ศัตรู ที่ทำให้ผลผลิตเราลดลง3อันดับแรกนี่ผมจัดให้เป็น1เน่านะครับ2นี่คือไผ่แล้งนะครับ3นี่ก็คือปลวกครับ ผมจัดให้ปลวกนี่อยู่ในอันดับ3ของศัตรูมันสำปะหลังครับเหนือกว่าไรแดงนะครับ เนื่องจากไรแดงกินแล้ว ผลมายังหายนะครับ แต่ปลวกถ้ากินแล้วคือ ต้นเสียหายนะครับ ผลผลิตไม่ได้เลยครับ ที่ถ่ายเห็นนี่คือปลวกที่ขึ้นบริเวณบ้านพักผมนะครับ นี่คือผ่านไปไม่นานนะครับอาทิตย์ที่แล้วผมยังเปิดประตูได้อยู่ครับ อาทิตย์นี้เปิดประตูไม่ได้แล้วครับปลวก เกาะอยู่ที่วงกบครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงพื้นนะครับ เพิ่งเอา ขี้ไก่ตรงนี้นะครับ ออกไปเพื่อ ใส่รองพื้นปลูกมันสำปะหลังแปลงนี้ครับ หลังจากนั้นก็เติมขี้ไก่ กลับเข้ามาครับ ประมาณ3อาทิตย์ครับ ปลวกกลับมาแล้วครับ นั่นแสดงให้เห็นว่าปลวก ในพื้นที่ตรงนี้นี่แรงจริงๆครับ ทีนี้ จะพามา ให้ชมนะครับว่า ในพื้นที่ที่ มีปลวกเยอะแบบนี้ มันสำปะหลังของผมได้รับผลกระทบจากปลวกหรือเปล่า ถ่ายให้ดูแปลงใกล้ๆกันเลยนะครับกับปลวกเมื่อกี้ ข้างๆแปลงยังมีปลวกนะครับที่กัดกิน เศษไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ซูมให้ดูนะครับนี่คือปลวกก็ยังอยู่นะครับในพื้นที่นี้ แต่มันสำปะหลังร่องข้างๆกันนะครับ อันนี้ซูมให้ดูนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบจากปลวกนะครับ แต่ต้นที่ขึ้นใหม่ 2-3 ต้นตรงนี้ครับ เกิดจากสาเหตุอื่นครับ คือตัดต้นไม้ ตรงนี้ครับ ต้นล้มทับ มันสำปะหลังไปครับ เดี๋ยวจะ ซูมให้พี่น้องได้รับชมสักระยะประมาณ 10 เมตรนะครับเพื่อเป็นประจักษ์พยานว่า มันแต่ละต้นนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบ จากปลวกจริงๆครับ ขอซูมตรงที่พื้นที่ไม่รกนี่ก่อนนะครับก็จะชัด สำหรับประวัติของแปลงนี้นะครับ ก็คือปลวกนี่แรงมากนะครับ ปี แรกที่ผมปลูกนะครับ ไม่ได้รองพื้น ปลูก3 ไร่นะครับ โดนปลวกกินไป1 ไร่กับ3 งานครับ ปลวกกินจนไม่ได้เก็บผลผลิตเลยครับ ผมต้องซ่อม ทั้งหมด4 รอบนะครับ แต่ว่ารอบที่5ไม่มีเพราะว่าท่อนพันหมดครับ เดี๋ยวจะอินเสิร์ต รูปให้พี่น้องได้รับชม อีกทีว่า ปลวกกิน ตอนมันผมอายุเท่าไหร่ครับ เพราะว่า โดนปลวกกินตั้งแต่ยังไม่แตกยอดครับ จนถึงแตกยอดได้ 2-3 อาทิตย์ก็ยังโดนปลวกกินครับ หลังจากกินพวกนั้นเสร็จแล้ว ก็มากินมันที่เหลือรอดครับ แปลง ถัด ขึ้นมา ที่เหลือรอดอยู่ประมาณ3 งานกว่าๆนี่ครับ ก็โดน ปลวกกินนะครับ ทั้งๆที่อายุ3มันอายุ3 เดือนนะครับ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ โดนกินทั้งๆที่ มันยังสดๆนะครับ ยังเป็นหน้าฝนอยู่ด้วยครับ ก็ทำให้ กิ่งมันของเราหักนะครับ และผลผลิตก็ได้ไม่เต็มนิดเต็มหน่วยนะครับ เพราะว่า แกนกลาง มันสำปะหลังนะครับ เป็นรูโบนะครับ ต้นก็ไม่สมบูรณ์ทำให้ หัวก็ไม่ดีครับ ทำให้ปีที่2ที่ผมปลูก ผมก็ไม่กล้า ลงทุนอะไรเพิ่มเติมครับ คือปลูกแค่ มันไม่กล้ารองพื้นครับ หลังจากที่เห็นว่ามันรอดแล้วถึงจะให้ปุ๋ยเคมีอีกรอบหนึ่งครับ แต่ปีที่3นี่ผมได้ทดลองตัวยาตัวหนึ่งนะครับ แล้ว ปรากฏว่ารอดนะครับ ปีที่3นี่เป็นปีแรกที่ ใส่รองพื้นนะครับ แต่ว่าก็ ไม่เยอะนะครับ ใส่ไปแค่200กว่ากระสอบครับ เพราะว่ายังกลัวปลวกอยู่ครับ พื้นที่ปลูกก็ไม่เยอะไม่เต็มพื้นที่เท่าทุกวันนี้ครับ พื้นที่ปลูกอยู่ที่ประมาณ6 ไร่ครับ6 ไร่ 7 ไร่ ส่วนปีที่4กับปีที่5ปีนี้ครับ ก็ ยังใช้สูตรเดิมครับกำจัด ปลวก ก็ เรียกว่าป้องกันปลวกดีกว่าครับ เพราะว่า หลังจากที่ ผมใช้ตัวยาตัวนี้แล้ว ปลวกก็ ไม่มารบกวน ต้นมันของผมอีกเลยครับ สำหรับตัวยาที่ผมใช้ก็คืออิมิดาโคพิด70นะครับ ราคา ซองละประมาณ70กว่าบาทครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันยังราคานี้อยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งครับ จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นตัวยาตัวนี้ครับ สำหรับขั้นตอนการใช้ก็คือ หลังจากที่เราตัด ท่อนพันธุ์มันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ เอา ท่อนพันธุ์มันเราไปแช่น้ำยาตัวนี้ครับ ประมาณ 15-45 นาทีครับ หรือจะนานกว่านั้นก็ได้ครับ แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า ตัวยาก็จะเข้มข้นเกินไปครับ เดี๋ยวจะมีผลกระทบต่อ ผลปลูกนะครับ บอกว่าต้องไปจับท่อนพันธุ์มันอีกทีหนึ่งนะครับ ของผมนี่คือแช่ประมาณ 15 นาทีกับ ถึง 45 นาทีนะครับ ส่วนมากก็ประมาณ 30 นาที 25 นาทีครับ สำหรับอัตราการใช้นะครับ ของผมแช่ ท่อนพันธุ์ในกระบะปูนนะครับ ซึ่งกระบะหนึ่งกระบะก็น่าจะจุน้ำได้ประมาณ 100 ลิตรครับ ผมก็ใส่ไปประมาณ 4 ช้อน โต๊ะนะครับ 4-5 ช้อนโต๊ะไม่ได้ตวงนะครับ แต่ ก็เทๆลงไปถ้า แล้วก็เอาไม้คน ให้เข้ากันนะครับ ถ้าน้ำเป็นสีขาวก็เป็นอันใช้ได้ครับ ในขณะที่แช่ น้ำยาตัวนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ แนะนำให้พี่น้องแช่น้ำยาเร่งรากไปด้วยครับ สำหรับสูตรน้ำยาเร่งรากที่ผมใช้ก็เป็นง่ายๆนะครับ ก็คือกะปิ กับเอ็มร้อยครับ อย่างละหนึ่ง ขวดกับหนึ่งกระปุกนะครับ ใส่ไปใน กระบะปูนนะครับ แล้วก็เติมน้ำหมักขี้หมูลงไปอีกครับ นอกจากเราจะได้ท่อนพันธุ์มันที่สามารถป้องกันปลวกได้แล้ว ยังสามารถ ได้ท่อนพันธุ์ที่ ดูดซับสารอาหารที่ช่วยในการเร่งรากได้อีกด้วยครับ สูตรนี้รับรองความดกครับ สูตรนี้สามารถป้องกันปลวกได้ตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่เรา ปลูกจนถึงที่เราตัดท่อนพันธุ์นะครับ สังเกตจากมันตรงหน้าผมนี่ครับ อายุวันที่ 6เนี่ยก็จะครบ 9 เดือนนะครับ ก็ไม่มีปัญหาจะปลวกนะครับ ทุกต้นก็ยัง ยืนได้ไม่โดนปลวกกัดแทะครับไม่มีจุดไหนที่หักนะครับ ส่วนที่ล้มส่วนมากก็จะ เป็นลมแล้วก็โดน ยา กำจัดหญ้านะครับเนื่องจากผมใช้ยาเผาไหม้นะครับถ้าฉีดโดนต้นก็จะมี ปัญหาตรงที่ เวลา มันอายุ เยอะแล้วชอบหักโค่นครับแบบ ต้นนั้นนะครับแต่ว่าก็น้อยมากนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าข้อมูลนี้ จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ รบกวนพี่น้องที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ